วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับผ้าเบรก TRW กัน ทำไมเราถึงต้องเลือกผ้าเบรก TRW วันนี้เรามีคำตอบค่ะ TRW เนี่ยเป็นที่รู้จักวงการยานยนต์เนี่ยระดับโลกมากกว่า100 ปี ด้วยนวัตกรรมที่สมบูรณ์เกี่ยวกับระบบเบรกและก็ช่วงล่างนะคะทำให้เหมาะสมกับรถยนต์ทุกประเภท และในปัจจุบันเนี่ย TRW เนี่ยยังผลิตผ้าเบรกที่ใช้ในการตลาด Aftermarket ด้วยมาตรฐานอะไหล่แท้จากยุโรป แล้วก็ในตัวผ้าเบรก TRW เนี่ยยังมีการเผาของตัวเนื้อผ้าเบรกด้วยนะที่เรียกเทคโนโลยีนี้ว่า scorching นั่นคือการเผา ละลายแก๊สแล้วก็เลสซิ่งเนี่ยของตัวเนื้อผ้าเบรกทำให้การเบรกในการขับขี่แต่ละครั้งเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ และผ้าเบรก TRW ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือผ้าเบรกรุ่น COTEC ค่ะ COTEC เนี่ยคือสารซิลิเกตที่สร้างมาเพื่อเคลือบผิวหน้าผ้าเบรกโดยเฉพาะ แถมยังเพิ่มแรงเสียดทานเนี่ยได้มากกว่า 1.5 เท่า แถมตัวผ้าเบรกตัวนี้เนี่ยยังทนแรงเสียดทานเนี่ยต่อเนื่องทุกๆช่วงอุณหภูมิได้อีกด้วย ตัวผ้าเบรกตัวนี้เนี่ยยังแข็งแรงด้วยกาวชนิดพิเศษสามารถทนความร้อนได้สูงนะคะ ระหว่างตัวเนื้อผ้าเบรกกับตัวแผ่นเหล็ก และตัวผ้าเบรกนี้เนี่ยยังทำมาจากเหล็กที่มีคุณภาพสูง และก็เคลือบด้วยสี ชนิดพิเศษนะคะ ป้องกันการเป็นสนิมแถมในตัวกล่องของผ้าเบรก COTEC นี้เนี่ยยังมีอุปกรณ์เสริมให้เราเนี่ยมากมายเลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ติดรถหรืออะไรเลยค่ะ แล้วมีตัวนี้เนี่ยครบทุกอย่างเลยนะคะ นี่ก็คือผ้าเบรก COTEC ที่เราเอามาแนะนำกันค่ะ เราควรเปลี่ยนผ้าเบรกเมื่อไหร่ เราจะสังเกตได้ชัดเจนเลยว่าผ้าเบรกนั้นบางลง อาจจะบางน้อยกว่า 3-4 มิลลิเมตร ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย การเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เนี่ยอาจจะใช้งานได้ถึง 30,000 ถึง 50,000 กิโลเมตร แล้วแต่การใช้งานของบุคคลด้วยค่ะ ซึ่งบางทีเนี่ยผ้าเบรกอาจจะเสื่อมหรือว่าผ้าเบรกไหม้อะไรอย่างเงี้ย ต่อให้ผ้าเบรกยังหนาอยู่เนี่ยเราก็ควรที่จะเปลี่ยนผ้าเบรกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่ผ้าเบรกเนี่ยเสียไปอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะส่งผลต่ออะไหล่ข้างเคียงอย่างอื่นด้วย อาจจะส่งผลไปถึงการสมรรถนะในการขับขี่ แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ขับขี่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรเช็คเบรกทุกๆ 10,000 กิโล แล้วก็อย่าลืมนะคะ จะเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยก็นึกถึง TRW นะคะ ครอบคลุมทั้งรถยุโรป รถญี่ปุ่น แล้วก็ครอบคลุมรถทุกประเภทด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับผ้าเบรก TRW ที่เราเอามาฝากกัน ถ้าเกิดใครเนี่ยมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สอบถามมาได้ที่ Facebook เบรกดี .com หรือว่า @line เบรกดีนะคะ ถ้าคลิปหน้าเรามีข้อมูลหรือสาระอะไรดีๆมาแนะนำเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ผ้าเบรกสำหรับรถยุโรป อุปกรณ์ครบตามที่ผู้ผลิตแนะนำ พร้อมติดตั้งทันที ประสิทธิภาพเทียบเท่าผ้าเบรกแท้ มาตรฐานยุโรป เบรกสั้นกว่าถึง 3 เมตรในการเบรกครั้งแรก เพิ่มแรงเสียดทานได้มากกว่า 1.5 เท่า ผ้าเบรก D-Tech ผ้าเบรกเกรดพรีเมียม ให้ความมั่นใจสูงสุดตั้งแต่เบรกครั้งแรกหลังติดตั้ง เบรกหนึบ ปลอดภัย สัมผัสได้ถึงความนุ่มนวล เบรกมั่นใจ ไม่ทำให้จานเบรกสึกเร็ว มาพร้อมกับชิมสีแดง ช่วยดูดซับเสียง และการสั่นสะเทือนจากการเบรกได้ดีเป็นพิเศษ เพราะเป็นชิมที่มีส่วนประกอบถึง 5 ชั้น ผ้าเบรก U-TEC ผ้าเบรกที่ออกแบบสำหรับใช้งานบรรทุก แรงเสียดทานคงที่ แม้เบรกต่อเนื่องที่อุณหภูมิสูง เบรกมั่นใจ ไม่กินจาน ผ้าเบรก A-TEC ผ้าเบรกมาตรฐานและอะไหล่แท้ในราคาประหยัด แรงเสียดทานดีเยี่ยมในทุกช่วงอุณหภูมิ คุ้มค่า คุ้มราคา ไม่มีปัญหาเสียงรบกวน ไร้แร่ใยหิน มีโลหะหนักน้อย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม